อ่ามาดูส่วนอื่นบ้างนะคะ จากเดิมนะคะที่เรามาที่ Welcome Message แล้วใช่ไหม ต่อไปก็คือลองมาใช้ Default answer นะคะ เป็นคำตอบคงที่ตลอดเลยนะคะ ว่าโอเค ถ้าลูกค้าเข้ามาไม่รู้จะตอบอะไร อันนี้มันสามารถจะเซตให้เห็นไหมคะ มันสามารถก็คือให้ให้ใช้ set up ของ เอ ไอ ได้ด้วย งั้นเรามาดูส่วนของ set up เอ ไอ ก็คือนึกถึงว่าลูกค้าเข้ามาแล้วอ่ะเขาจะตอบ เขาจะพิมพ์ข้อความเห็นไหมเนี่ย if user say something similar ที่มันมีคล้ายๆกับพวกเนี้ย อ่า มีคำว่ามีอะไรบ้างคะ อยากรู้ราคาเท่าไหร่ซื้อจากไหน อันเนี้ยข้อความข้อความถ้าแยกนะ ก็คือพิมพ์ข้อความที่เขาคาดว่าเขาจะพิมพ์ลูกค้าจะพิมพ์ แล้วเราก็กด enter มันก็จะแยกเป็นคำๆได้ ดังนั้น อ่า อย่างเงี้ยแล้วก็กด enter แล้วเราจะตอบว่าอะไร ก็คือเนี้ยบอทให้บอท reply ว่ากลับว่าอะไรบ้าง ก็คือมีให้เป็นคำตอบนะคะ ก็คือโดยใช้ข้อความเป็นเทคได้ ยินดีค่ะ อ่า หรือใช้เป็นบล็อกที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านั้น ก็ก็ใส่เป็นสนใจไปที่เว็บไซต์เราก็ได้ หรือว่า add ไลน์เราก็ได้ หรือว่าสอบถาม อ่า ให้เขาสอบถามเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือบล็อกพวกนี้เราต้องสร้างไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดึงมาใช้นะคะ หรือว่าเป็นข้อความคือเพิ่มได้เลย ข้อความพวกนี้มันจะสุ่มมันจะขึ้นมาเองนะคะ ก็อย่างนี้เหมือนกันนะถ้าเราจะเพิ่มเงื่อนไขก็คือใช้ตรงนี้ค่ะ add เอ ไอ rule ก็คือเงื่อนไข เพิ่มเงื่อนไข อ่า มันก็จะมาจากข้างบนเราก็พิมพ์เพิ่มได้เลยว่าเขาจะบอกว่าเราเราจะนึกถึงว่าลูกค้าเขาจะพิมพ์ว่าอะไรบ้าง แล้วเราจะให้บอทนี้ไปไปไปตอบว่ายังไง อ่ะเขาบอกไม่ค่ะ สมมุติว่าเนี้ยก็เราก็จะเป็นก็คือไม่สนใจใช่ไหมก็คืออันเนี้ยอ่ะให้เขาให้ให้ติดต่อที่บล็อกไม่สนใจ คือเราก็จะเป็นขอบคุณเขาอะไรเงี้ย อ่างั้นลองมาทดสอบบอทนะคะ เราสร้างแล้วที่บอกว่าตรงที่ default อ่ามาที่ automate นะคะ ตรงที่ default answer ตรง default answer นะคะครูก็สร้าง อ่ะครูก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คือถ้าเขาไม่พิมพ์อะไรแล้วอ่ะ ก็คือเขาจะวิ่งเข้าไปที่ default answer เลยนะคะ ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่แชทบอทคือถ้ามันอยู่นานๆแล้วนะ แล้วก็จะมี อ่าครูก็จะมีปุ่มใน default answer อีกนะคะ ที่บอก ดูสินค้าเพิ่มเติมไหมสนใจติดต่อเราหรือว่า add ไลน์เราอันเนี้ย add ไลน์เราเอิญว่าคุณไม่ได้ใส่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่า ยู อาร์ แอล ไลน์ไปนะ ตอนนี้คุณก็ไปสร้างตรงนี้ค่ะ สร้างบล็อก แล้วก็ใส่ตรง ยู อาร์ แอล นะคะ เพื่อที่จะสร้าง ไลน์ เอา copy ไลน์ ไอ ดี เราเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ add เราได้ เอาลองทดสอบ ทดสอบ default answer อ่ะเรามีปุ่มใช่ไหม ดูสินค้าเพิ่มเติม ติดต่อเราอ่ะดูสินค้าเพิ่มเติมเราสนใจดูสินค้าเพิ่มเติม เรามีสินค้าให้เลือกหลายชนิด อ่ะเมื่อกี้มันเกินว่าในในบล็อกเนี้ยเราบอกว่าดูสินค้าเพิ่มเติมมีค่ะทีนี้เราไม่มีข้อความอะไรละ ก็วันนี้ลูกค้าลองพิมพ์ว่าไม่สน ไม่สนค่ะ มันต้องวิ่งไม่สนค่ะ ใช่ไหม พอวิ่งไม่สนค่ะ มันก็จะวิ่งไปที่ อ่ะเปิดว่าไม่สนค่ะครูก็คือให้วิ่งเข้าไปที่บล็อกนี้เหมือนเดิมนะคะ ติดต่อเรา อ่าราคาซึ่งว่าเราจะบอกว่าราคา อ่าราคา มันจะวิ่งไปที่บอทไหม ราคาเท่าไหร่อ้าวทำไมไม่มาบอทอ๋อ ราคานี่ครูมาที่ default message ต้องมานั่งดูอีกว่า ราคาเนี้ยครูมา add ติดต่อเรา เข้าชมเว็บ อ่ะ อันนี้ อันนี้เบื้องต้นเนาะอันนี้ต้องมาแก้ที่ เอ ไอ อะค่ะ ถ้าเราเผอิญว่าเนี่ย เมื่อกี้มันไม่รู้จะวิ่งไปอะไร อันนี้อาจจะอาจจะอาจจะนะคะ เอาแค่ถ้ากรณีที่เราจะทดสอบจริงๆว่าเนี่ย มีอะไรบ้างอยากรู้ราคาเท่าไหร่ซื้อมาจากไหนให้ติดต่อเราเลย เราก็เอายินดีออก เอาสอบถามออกก็ได้เนี่ย เอาติดต่อเราเลย ติดต่อเราก็คือบล็อกติดต่อเราคือไปที่เว็บไซต์เราเลย อ่า อันนี้ก็ติดต่อเราอีกอะค่ะ อันนี้ติดต่อเราอีกใช่ไหม ก็ อ่า สมมติอย่างนี้ สมมติอันนี้กูจะมีทดสอบอยู่สองอันนะ ทดสอบบอท เอ ไอ นะคะ คือถ้าบอกว่าราคาเท่าไหร่ มันต้องไปที่ติดต่อเรา ก็คือเราเข้าช่องเว็บ แต่ถ้าบอกว่าดีจัง ห้าห้า ดีจ้า สนใจ สนไม่สนขอดูอะไรเงี้ย อ่า ไม่สน สนค่ะ มันจะซ้ำกับข้างบนอีก มันต้องไม่ซ้ำกันค่ะ ข้อความต้องไม่ซ้ำกัน ไม่งั้นเราจะทดสอบไม่ได้ สน อ่า เพราะว่าสน ข้อความเนี้ย มันจะคล้าย ดีจังข้างบนก็ซ้ำอีก อ่า ขอดู มันต้องไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะไม่งั้นอ่ะ มันจะวิ่ง มันจะวิ่งสับสนระหว่าง reply bot สองอันเนี้ย ว่ามันจะให้ดูอะไร เอา ดีก็ไม่ได้ ขอดู เอาแค่ เอาจ้าอย่างเดียวก็ได้อะ เอาจ้ากับห้าห้าห้า อ่ะ ผมทดสอบนี้นะ อันนี้ก็เซฟแล้ว อ่า กูมาดูที่ อ่า default answer จะกำลังทดสอบ default answer อ่า คือ test ดูสินค้าเพิ่มเติมนะ อ่า เอาสินค้าเพิ่มเติมแล้ว อันนี้มันจะไม่มีอะไรละ บอกว่าราคา ราคาเท่าไหร่ มันต้องขึ้น มันต้องขึ้น อ่า เห็นไหมคะ มันต้องขึ้นติดต่อเราทางเว็บ คือเข้าชมเว็บใช่ไหม ถ้าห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 ้า มันต้องขึ้นเป็นข้อความ อ่า เห็นไหม ดูรายละเอียดได้นะคะ เมื่อกี้ดูรายละเอียดได้นะคะ มาดู มาดูในส่วนแชทบอท เอ ไอ ห้าห้า ครูพิมพ์ข้อความว่า เห็นไหมคะ ก็คือเนี่ยดูรายละเอียดมันเอาอันแรกเลย ก็คืออันเนี้ย อาจจะตอบ ถ้าจะเห็นได้ชัดก็คือให้ตอบ ก็คือข้อความพวกนี้ตอบว่าอะไร ถ้าเราจะทดสอบนะ เห็นได้ชัดเลยอย่างเงี้ย อืม เพราะไม่งั้นมันจะขึ้นมาแค่บรรทัดเดียว อันอื่นเราก็ต้องไปหา เราต้องเพิ่มรู คือเพิ่มเงื่อนไขอันอื่นเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ลองทดสอบดูเนาะ อันนี้เราอันนี้คือเราได้เราได้ในส่วนของ welcome message นะคะ default answer นะคะ ในส่วนของ default answer เราต้องเซตเพิ่มเติม ถ้าเขา ไม่รู้จะทำอะไร นะคะ ก็คือให้เขาตอบว่าอะไรดังนั้นก็คือข้อความที่เขาพิมพ์เราไปดักที่ set up AI นะคะ ว่าลูกค้าพิมพ์ว่าอะไรแล้วจะให้ตอบอะไรบ้าง ให้ตอบโดยใช้ตอบเป็นข้อความ หรือว่าตอบเป็นบล็อกนะคะ บล็อกก็คือเราต้องมาสร้างในส่วนของบล็อกว่าแต่ละบล็อกเราให้มันทำอะไรบ้าง ก็คือในส่วนของ add block ตามชื่อตามนี้ ลองทำดูเนาะ